มาดูปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟแบบ DIY นะครับที่ทำขึ้นใช้เองนะครับ ปลั๊กไฟนี้ก็จะมีความยาวนะครับ ประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ความสูงประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ ทีนี้ สายไฟที่ใช้ก็เป็นสาย วี ซี ที นะครับ ขนาด สองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ ความยาวสายไฟ สิบ เมตรนะครับ ปลั๊กไฟที่ที่ทำขึ้นคือทำจาก ตัวปลั๊กเก่านะครับที่ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ จะสังเกตว่าฝั่งนี้มีฝาฝั่งนี้ไม่มีฝา เพราะว่ามันหาฝาไม่ได้นะครับ เป็นเป็นของเก่า นะครับ ก็จะเป็นแบบรุ่นเก่านะครับ จะทำแบบ เป็นปลั๊กสามตาหรือบางคนจะเรียกว่าปลั๊กกราวนะครับ แต่ว่าสายไฟที่พ่วงกันข้างในจริงๆก็มีแค่สองเส้นนะครับ มีไลน์กับนิวตรอนนะครับ ส่วนสายกราวไม่ไม่ได้เชื่อมนะครับ เพราะว่า สายไฟที่เราต่อมาก็เป็นแบบสองขาปกตินะครับ เป็นสายสองเส้นปกตินะครับ ก็ทำไว้ใช้งานเองครับ ทำจากไม้ไม้อัดนะครับ ไม้ไม้ด้านข้างเนี่ยจะเป็นไม้อัดยางนะครับ ความหนา หนึ่ง จุดห้า นะครับเซนติเมตร ส่วนตัวนี้จะเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ คือจริงๆ ถ้าใช้ไม้อัดยางทั้งหมดจะดีกว่านะครับ ไม้ เอ็ม ดี เอฟ ถ้าโดนน้ำบ่อยๆ ก็จะเปื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆปลั๊กไฟ DIY ครับทำไว้ใช้เองครับ ขอบคุณครับ